สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ดิฉันนฤนาถนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการจัดการกับความโกรธ ความโกรธเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนเคยประสบมาแล้ว คนที่ไม่โกรธเลยก็คือพระอรหันต์ สาเหตุของการโกรธก็เกิดมาจาก เรารู้สึกว่าเราจะถูกกระทำ เช่น ว่ากล่าวตักเตือนตำหนิ นินทาอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็มีคนมาขับรถปาดหน้าเรา ก็ทำให้เราโกรธ ทำให้สติเราไม่ดี ขาดการยับยั้งชั่งใจ ก็เข้าไปทำร้ายผู้อื่น ฉะนั้นเราจึงมาต้องจัดการความโกรธกัน คือมันสังเกตอารมณ์ของตัวเองบ่อยๆ เมื่อเรารู้สึกตัวว่าตัวเองโกรธ ก็ให้จัดการดังนี้คืน ให้หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออกช้าๆนะคะ หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออกช้าๆนะคะ ให้อยู่กับอารมณ์ตอนนี้สักพักหนึ่ง ความโกรธเป็นเรื่องของธรรมชาติ ไม่สามารถจะเลิกได้ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราก็ต้องลดระดับความโกรธลงบ้าง เช่น ตั้งสติให้ดี และใช้เหตุผลมาประกอบนะคะ เวลาเป็นของมีค่า เราจะเสียเวลากับความโกรธทำไม ฉะนั้น เรามาสนใจความสุขของเราดีกว่า ถ้าเราไม่สนใจความโกรธ ชีวิตเราก็จะมีความสุขมาก เป็นไงบ้างคะ เพื่อนๆมีประโยชน์ไหมคะ ถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ